ดูเต็นท์พี่แอนกับพี่อ้อยังเหมือนเดิมเลย
นี่สิครับ
เต็นท์พวกหนูสองคนคือ
นี่ครับต้องเรียกจ่ามาช่วยด่วนนะครับ
มาฐานมาฐาน
เกิดอะไรขึ้นหลังบ้านลุงพล นี่สิ
เอ้า ตัวนั้นคือ
ปักแปะสวดมนต์อยู่
มันหมดต้องเอาขึ้น
เอาจอบ
ปักแปะสวดมนต์อยู่
พร้อมเร็ว
จับจอมกลางขึ้น
นี่สิครับ แอดมินนอนจนพังเลยครับพี่น้องครับ เต็นท์ค่อยหลังนี้นี่
ใช่ไหมพี่นาที
ปึ๊บ
แมน
จังพ่อมันจังพัง
เชื้อคาเชื้อคาเขาต่อ
ไม่ได้ขาด มันหลุดเฉยๆ
นี่ครับ นี่ก็เป็นปลาตอนคืนก็เป็นกลางเต็นท์นอนสินะนี่
เอ้ามันก็มีสูงค่ะ มันรูดไม่ได้เหรอ
นี่เป็น
รูดได้ส
เออมันค่าอันค่าล็อกมัน
ิ
ข้อมันเออ
นี่ครับลองมาช่วยนะครับ ช่วยกางเต็นท์ด่วนนะครับสิครับ
ต้องใช้ห้าคนเลย
ฮะ
ไหนขึ้นแล้วปะ
สะบัดที่นอนเนี่ยเด้ฝุ่นมันเข้าเด้พวกเจ้า
โอเคค่ะ
ไอตัวตอกไปไหนเธอไม่ตอกกันละจ๊ะ
มันขาดมุมด้วยพี่พี่
อ้าวคาดมุมยังไง
เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย
ดึงดึงดึง
นี่เจ้าจิกกับว่าเจ้าจิกกับกับกับอะไรอ่ะ
ดึงดึง ดึงไปหาพี่เอ็ม
แสลมเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเลย
พี่เอ็ม ดึงไปหน่อยค่ะ
ดึงอะไร
ดึงไม้
พวกเธอต้องตึงให้ดีๆเลย
โอ้มันหา ดึงไม้ไปอีกนิดหน่อย
ตัวไหน
ดึงไม้ตัวนี้นะไอ้เจอเออรูปรูปรูปลงมา
ดูดดูดมาเถอะ
นี่ไอซีครับต้องจ่าเอ็มต้องมาช่วยด่วนนะครับ
อ๋อมันมันติดตรงไหน
ไม่งั้นไอซีครับ น้องๆไม่นอนกันแน่นะครับ
ตรงนี้ป่ะพี่เอ็มเนี่ย ตรงข้อนี้มันติดหรือเปล่า
ไหน
โอเค
โอ้โห
ได้ยัง
ยัง
ในขณะที่ลุงพลสวดมนต์อยู่ครับ ทางนี้ก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ด่วน FC ครับ เกิดอะไรขึ้นหลังบ้านป้าแตนนะ FC ครับ
พี่ดีพาเดี๋ยวโยกนะ
โอ้ย
ลมมันเทาหรือเปล่าทางนั้นนะ
นี่ FC ครับบรรยากาศกลางเต็นท์ให้สิครับยามค่ำคืนบ้าน
ปวด
หลังบ้านลุงพลนะครับสิครับ
ขืนจักหน้อยขืนจักหน้อย
มือคืนนี่มันอะไร
ได้อยู่ได้อยู่ขืนนิดนึง
นี่
เอา
ผม
โอ้
มาจับผมมาสิสะบัดที่นอน
ขืนเอารถ
ดินเขาน้ำบานนี่อัน
กอดกอดเอา
เออมันตันเลยอะ
บัวเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือกอดให้นะ
อ่ะเคาะออกเคาะออกออก
มามาสะบัดที่นอน
อันนี้ก็รุดแล้ว
นี่ครับต้องแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ เนื่องด้วยนะครับ นอนดิ้นจัดได้สิครับ แต่ละคนแต่ละคนนะครับ นี่ครับ
เต็นท์ใครเนี่ย
พี่เอ็มจับให้นะครับ
เป็นพวกหนู
นะสองคนนี่แหละ
เดี๋ยวไปเอาอันไม้มาสอดก่อน
ขนาดว่าตัวเล็กๆเองนะ
เป็นคนตัวเล็ก
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ลมมันแรงวันเนี้ยลมมันแรงด้วยแหละ
เห็นมันเซตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ทางเป็น เออเต็น
พวกเธอไม่ยึดกันก่อน ต้องยึด
เป็นที่เดียว
ไม่งั้นเขาไปกลางบนภูเขาลมแรงกว่านี้เขาจะ
ไปโทษพี่ชัยเลยพี่ชัยกลาง
เออ
อืมเข้าเลย
นอนนอนเหยียบดิลูก
แน่เหยียบตีนลูกแล้ว
เคาะวันเคาะปีเคาะให้คืนเคาะวันเคาะให้หายเหมันน้ำดักไฟอวิวันชัยเยเดี๋ยวลุงพลเดี๋ยวลุงพลสวดมนต์เสร็จเราก็จะไปแกล้งแกว่าโอ้ลุงพลไม่รอเลยผมจะไปสวดมนต์ด้วยหน่อยอาบน้ำอยู่เนี่ยเห็นไหม
ให้แกให้แกหัวเราะเนาะ
เนียนใช่ไหม
เออโหลุงไม่รอผมเลยผมไปอาบน้ำมาเนี่ย
แกไม่เครียดนะแกไม่เครียด
อืม
ไม่อาบน้ำ
เดี๋ยวไปแย่แกสินะ โอ้โหน้าไม่รอค่อยนะค่อยไปอาบน้ำมา
เดี๋ยวลุงจะบอกว่า
ไม่ต้องมาพ
ไมู่ต้องมาพูดนะ
ด
อันเลย
เกิดอะไรขึ้นครับสิครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์โอ้โหพระจันทร์สวยมากสิครับ พระจันทร์ทรงกฎเฮ้ยลุงพลสวดมนต์พระจันทร์ทรงกฎเลยดูดิ เฮ้ย
นั่น มีเสียงอะไร
พระจันทร์ทรงกฎเลยเฮ้ย
ฮะดูเราไปเลย
พระจันทร์ทรงกฎนี่แม่
ในการอะคุ้มคุ้มอันนี้นะ
เด้อบันนี้
จ่าเอ็ม
ไหนไหน
นี่โอ้พระจันทร์ทรงกฎนี่ลุงพลสวดมนต์ไง
โอ้นี่ครับขนลุกเลยครับขนลุกเลยครับ
นะขณะที่ลุงพลสวดมนต์อยู่ดูดิ
โอ้โห
เกิด
ถ้าไม่คุม
เม็ดงอไปสอง
ปาฏิหาริย์นะครับ
เออ นี่สิครับ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้จักรยานในการรับชมนะครับ นี่ครับลุงพลสวดมนต์อยู่ตรงนู้นครับ พระจันทร์นะครับ ทรงกฎนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยพี่นะอันนี้ก็กางเต็นท์อยู่ครับพี่
อันนี้คืออะไรอะ
เอออันข้างล่างมา
ครับผมมัน
อ๋อเสามันเหรอ
กันหมอบไหมนี่แหละกันหมอบ
อืม รู้ไหมว่าหลังนี้เขาซื้อมากี่พันเนี่ย
สามพันกว่า
เออรู้คือเจ้าคือรู้อ่ะ
เอาก็พี่เคยบอก
ผมว่ามันใกล้ปลดเกษียณแล้วนะพี่
โอ้โหซื้อมากลางไม่ได้กลางกันเลยนะ
ฮะ
นั่นแหละพี่ไม่นอน
กลางกันแค่สองครั้ง ไปที่เขาค้อรอบเดียวแหละ
อืม
แต่พวกเจ้าก็เอามาเอามาถลุงกันเนี่ย
ก็ของพวกหนู
เออ
ถล่มแล้ว
ยึดเต็นท์นี่กลายเป็นของแอดมินไปแล้วพี่น้องครับ ยกให้น้องๆไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาเอาหลังใหญ่ค่อยจะเอาหลังใหญ่นอนได้สิบคนอ่ะ
โอ้โห
เอาเป็นโดม
เออ
พี่ทีรู้ไหมหนูเข้ามานอนวันแรกหนูบอกว่า อยากได้เต็นท์เนี่ยราคาเท่าไหร่หนูตีประมาณว่าสักพันหนึ่งแนนบอกสามพันเงิบเลย
เพราะว่า สามพันฝ่า
สามพัน
สามพันสองแต่มันมีช่วงโปรโปรลดอยู่ประมาณพันฝ่าสองพันมันมีช่วงของมัน
ค่ะ
ช่วงปลายปีอะซื้อเลยมันจะถูก
อ๋อเพราะว่าหนูอยากอยากเอาไปกางเต็นท์แถวเตางอย
เขาจะโละไง
ใส่อัน
เคาะวันเคาะให้คืนเคาะเดือนเคาะให้คายเคาะวันหายเหมือนน้ำดับไฟดูลุงพลสวดมนต์นะครับนะ
อามิเซอร์ โอเค
พระจันทร์ก็นี่ครับสี่วันนี้ผมขอตัวนะครับไปสวดมนต์ในซีหนีลุงพลนะครับสี่ครับเพราะว่าเหนื่อยครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะปู่เดี๋ยวเขาสวดให้พรุ่งนี้นะครับ
เอ้า ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานเลยสิว่าใครอยู่บ้าง
ฮะเออ
ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานเลยว่ากันเป็นสวนมนต์
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลุงพลมาบอกเดี๋ยวลุงพลสวดเสร็จใช่ไหมพี่ก็จะบอกลุงโอ้โหไม่รอเลยผมกำลังจะมาอาบน้ำมา
อ๋อ
แกก็จะด่าโธ่ แกก็จะเดินหน้าเดินเดินหนี
เรียบร้อยครับพี่
เรียบร้อยป่ะ
ครับ
นี่ครับภารกิจนี้ครับ
ดูดูอยู่
เสร็จนี่ครับภารกิจนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะนอนได้ครับนะเฮ้ยเมื่อคืนเสียงเรืออะไรวิ่งทั้งคืนเลย
ดูอยู่ เอาถามหน่อยถามหน่อยถาม
ฮะเดี๋ยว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 
เดี๋ยววันนี้ก็
เดี๋ยวสไลด์ไปอยู่กลางนา
เดี๋ยววันนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สไลด์ไปอยู่กลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนค่อยเมื่อคืนค่อยเดินไปไปดูเขามัดหลังคาที่เต็นท์อะมัดผ้า เรือวิ่งคอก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 มันมันมันแล้วมันมันคอกไปว่าแม่งคู่อีกด้วย แม่งเราเอ้ยเออเราเดินมาเราก็เต็นท์ใช่ไหมเคาะเต็นท์ให้
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงพี่เหรอ ไม่ใช่เสียงพี่เหรอ
ไม่ใช่ เดินไปดูเขาพับผ้าแม่งขู่อีกด้วย แม่งเหวอเลยกู
เป็นจังหวะเลยนะ
เออโอ้โห
พี่นาทียังไม่เคยรถขึ้นหมอนรถขึ้นหมอ
FC ผมว่าผมไม่สุดสุดติ่งแล้วนะ ผมเจอเติร์ที่สุดยอดมา อันนี้ตั้งตั้งให้ฉายาปรมาจารย์เลยนะครับกลดีครับ ผมไปเกาะเมื่อคืนเนี่ยพี่ไปเกาะเต็นท์ใช่ไหมล่ะ เออ พี่เกาะพี่พี่แกล้ง แกล้งเขาทีอะเออกูอีกกูเลยโดนดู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 ไปเลย เฮ้ยเพราะฉะนั้นคือเสียงโอเคนะ
ไม่คือ
เสียงโอเค
เป็นเป็นคนนอนนอนแบบ อ่า
ฮะ
นอนหงายหน้าขึ้นข้างบนอยู่แล้ว มันก็เลยคนง่าย
อ่า ใช่มันเหนื่อยด้วยแหละ
โหน้ำน้ำตาไหลเลย
เฮ้ย มันเหนื่อยด้วย มันมันไม่ใช่เข็นเต็นท์มันเหนื่อย
ไม่หนูต้องเป็นคนจับพริกไง
ต้องตะแคง
ใช่นอนตะแคง
พี่ดิ
เมียพี่นะตีนทีบที่อยู่
อันนี้ความในใจอยู่
ใช่เลยพี่
แล้วบางทีตื่นเช้ามานะไอ้เหี้ยแกล้งกูเป็นหาเป็นอะไรระบมวะ เมียตบปาก
เออ
นอนกลนกลนจนลูกร้องอ่ะ
อืม
ที่ดูอ่ะได้ดีครับ
ดังพี่ทีดัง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 
มันมันมีวิธีรักษาไหม
ดัง มันมีมันไม่มีวิธีรักษา คือมันคือมันเป็นกรรมพันธุ์
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นรุ่นพ่อแม่เรากรรมพันธุ์แต่ว่ามันก็มีวิธีที่มันมีตัวตัวใส่ปากเวลานอนอ่ะ
อ๋อ
พี่รำคาญ
ผมกลัวตายมาก
อะไรวะตื่นเช้ามาเงือกระบมเราเคยใส่ไป
อ๋อ
เออ
พี่ทีลอง test เสียงใหม่
พี่วันแน่ๆนะเจอเต๋อไปกูต้องเรียกลมอาจารย์ละ
ลุงพันธุ์เป็นไงลุงพันธุ์ก็ยอมไหม
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์แกจะเป็นบางช่วง
อ๋อ
แกมีผ่อนหนักผ่อนเบาไอ้นี่มันหนักตลอดดิมันไม่มีผ่อนดิมันคู่ด้วยดิเมื่อคืนเนี่ยจริงๆถ้ามันไม่คู่ไม่ว่าดิ
คำรามเลยนะ
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดใครจะนอนใกล้เลยนะ เคยดู TikTok ป่ะที่ผู้หญิงนั่งเต็นท์สองคนทั้งหัวเราะอะพี่อะประมาณนี้แหละ
เออดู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 
เออกลางคืนไม่หลับไม่นอนอ่ะ
ไม่เอานะพี่กลางคืนไม่มาถ่ายนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคืนนี้มึงเจอ.